สวัสดีค่ะ เมนูขนมด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ฟางขอเสนอ บราวนี่คัพเค้กค่ะ พร้อมบอกวิธีการตกแต่งในธีมคริสต์มาสเพื่อเป็นไอเดียทำของขวัญปีใหม่นะคะ ก่อนรับชมน้องฟางยังมีสูตรอาหารและขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันอีกมากมาย ฝากกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ วันนี้นะคะน้องฟางได้ตัวช่วยตัวใหม่เป็นบราวนี่สำเร็จรูปตาอิมพีเรียค่ะ วิธีทำแบบง่ายๆเลย ใช้ส่วนผสมเพียงแค่สามอย่างเท่านั้นเองนะคะ ขั้นตอนการผสมน้องฟางจะใช้แป้งบราวนี่สำเร็จรูปนะคะ สองร้อยกรัม เทลงไปในถ้วยส่วนผสมของเราได้เลยค่ะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สองหรือเบอร์หนึ่งนะคะ หนึ่งฟอง เทลงไปเลย จากนั้นน้องฟางจะคนส่วนผสมให้เข้ากันเล็กน้อยนะคะ จากนั้นน้องฟางจะนำเนยละลาย เจ็ดสิบ กรัม เทลงไปเลยค่ะ วันนี้น้องฟางใช้เนยจืดนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ น้องฟางใช้แป้งสำเร็จรูปทั้งหมดครึ่งซองนะคะ ถ้าเพื่อนๆต้องการใช้ทั้งหมดเลย ให้คูณส่วนผสมของไข่ไก่และเนยจืดลงไปได้เลยค่ะ พอเราคนส่วนผสมจนเป็นเนื้อเดียวกันดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำไปใส่พิมพ์ได้เลยนะคะ จากนั้นก็นำส่วนผสมที่เราผสมไว้เทลงไปในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้ได้เลยนะคะ วันนี้น้องฟางใช้พิมพ์ถ้วยคัพเค้กค่ะ ขนาดประมาณ สาม นิ้วนะคะ สูตรนี้ได้ทั้งหมด สี่ ชิ้นพอดีเลยค่ะ น้องฟางจะใส่ตัวเนื้อบราวนี่ของเราให้เต็มถ้วยคัพเค้กเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ขอไล่อากาศเล็กน้อยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยค่ะ ฟางจะนำตัวบราวนี่คัพเค้กของเราไปเรียงในหม้อทอดไร้น้ำมันได้เลยนะคะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเวลา สามสิบ นาทีนะคะ เท่านี้ตัวบราวนี่คัพเค้กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีเช็คนะคะ ฟางจะใช้ไม้จิ้มฟัน จิ้มลงไปตรงกลางเค้กแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีตัวแป้งติดขึ้นมา แปลว่าสุกแล้วค่ะ ถ้ายังมีตัวแป้งติดขึ้นมาอยู่ แนะนำให้อบต่อจนกว่าจะสุกเลยนะคะ จากนั้นนะคะ น้องฟางจะพักตัวบราวนี่คัพเค้กของเราให้หายร้อนเลยนะคะ ระหว่างที่รอตัวบราวนี่คัพเค้กของเราหายร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำตัววิปครีมกันค่ะฟางจะใช้วิปครีม หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม เทลงไปเลยค่ะ ตามด้วยไอซิ่งนะคะ สามสิบ กรัม ร่อนลงไปในส่วนผสมของวิปครีมเลยนะคะ ตามด้วยกลิ่นวานิลา หนึ่งส่วนสอง ช้อนชาค่ะ จากนั้นน้องฟางจะใช้เครื่องตีไฟฟ้าตีไปเรื่อยๆ จนกว่าจะตั้งยอดได้เลยนะคะ น้องฟางจะใช้สปีดต่ำสุดนะคะ ตีไปเรื่อยๆ ประมาณ สี่ถึงห้า นาที หรือจนกว่าจะตั้งยอดได้แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วจากนั้นน้องฟางก็จะนำไปใส่ถุงบีบเตรียมไว้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปเตรียมตัวสตรอเบอรี่กันค่ะ สำหรับตัวสตรอเบอรี่นะคะ น้องฟางจะทำการตัดตรงปลายเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เป็นตัวหมวกคริสต์มาสนะคะ เรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำตัวบราวนี่คัพเค้กเป็นรูปตัวคริสต์มาสกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยน้องฟางจะบีบวิปปิ้งครีมให้เป็นฐานนะคะ บีบประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นก็นำสตรอเบอรี่นะคะ วางลงไปตรงกลางแบบนี้เลย เรียบร้อยแล้วจากนั้นก็บีบวิปปิ้งครีมบนตัวสตรอเบอรี่ตามในคลิปเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำหมวกมาวางแบบนี้เลย โรยเกล็ดน้ำตาลเล็กน้อยเพิ่มความสวยงามค่ะ จากนั้นก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ข้อแนะนำของเมนูนี้นะคะ อันดับแรกเลยต้องพักตัวบราวนี่ของเราให้หายร้อนเลยนะคะ เพราะถ้าบราวนี่ของเรายังร้อนอยู่แล้วบีบวิปปิ้งครีมลงไป ตัววิปปิ้งครีมอาจจะละลายได้ค่ะบราวนี่คัพเค้กคริสต์มาส Day พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถทำตามได้ง่ายเลย เผื่อเป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆ ทำเป็นของขวัญในเทศกาลคริสต์มาสหรือปีใหม่ได้เลยนะคะ คลิปหน้าอยากให้น้องฟางทำเมนูอะไรเกี่ยวกับหม้อทอดไร้น้ำมัน สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หรืออยากสอบถามวิธีทำหรือส่งการบ้านนะคะ สามารถทักไปที่แฟนเพจทำง่ายทานง่าย by ลิลิฟางได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย